สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC ทุกๆท่านนะครับ เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายนนะครับ 2567 นะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่แอป Thai Chess Duel นะครับ มาประลองหมากรุกไทยนะครับ จับคู่มาเล่นกับผู้เล่นทางบ้านท่านนี้นะครับ ก็มีเรตติ้งอยู่ที่ 1,746 นะครับ โดยประมาณนะครับ เปิดม้าโยงขวานะครับ คู่ต่อสู้ไก่เก้าฟ้าก็เป็นม้าเทียมเม็ดซ้ายเช่นเดิมนะครับ ทิ่มเบี้ยตำแหน่งชอช้างขึ้นไปนะครับต้อนรับนะครับนะ1,746 นะครับ เสริมโคนขึ้นมาหุบเรือครับหุบเรือ เราก็ตีเบี้ยคู่ริมขึ้นไป เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ ในการตีม้าโยงขวานะครับ ทำให้ม้าโยงขวาเนี่ยเล่นลำบากนะครับ ไม่อยากเสียตำแหน่งม้านะครับของสีขาวก็เลยกินตัดออกมานะครับ ทิ่มไล่เม็ดก็ถอยกลับมานะครับ เสริมเม็ดขึ้นมาก็ทิ่มใส่เม็ดเข้าไปอีกหนึ่งทีครับนะครับ เม็ดจะถอยหรือเปล่านะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ ดูท่าทางแล้วไม่อยากถอยนะครับ เพราะว่าถ้าเรากินขึ้นไปเนี่ย เขาจะได้เบี้ยคู่นะครับคู่ต่อสู้จะได้เบี้ยคู่ จังหวะนี้กดหนีไหมไม่หนีดีกว่านะครับ ยกม้าขึ้นไป ครับ เราจะถอยม้ากลับมาเป็นม้าซ้อนกันนะครับ เพื่อโจมตีนะครับโจมตีเม็ดนะครับ จังหวะต่อไปสีขาวเดินครับ จะเอายังไงเอ่ยนะครับ ผู้เล่นท่านนี้นะครับ ก็ใช้ชื่อว่า ลองหัดเล่นนะครับหนึ่งนะครับโอ้โหลองหัดเล่นแต่เดินฝีมือนะครับถอยมากลับมาครับไล่เราก็อยู่ไม่ได้ครับ ขืนอยู่ไปก็โดนกินนะครับ เสริมโคนขึ้นมาก็ยันเบี้ยไว้ก่อนครับ ในตำแหน่งของมอนยันหลักนะครับ ปิวปูเบี้ยคู่ขึ้นไปนะครับ เบี้ยคู่ริม อาจจะเปิดคลองเรือนะครับ อาจจะเปิดคลองเรือเพราะว่าขุนของแม่ทัพของสีขาวเนี่ยอยู่คนเดียวโดดๆนะครับ ไม่โลดไม่โผนนะครับ อยู่คนเดียวโดดๆเอาโหเปิดหน้าสู้กับเรานะครับ ก็กินตัดเข้าในไปก่อนนะครับ จังหวะนี้เรากินดีไหมนะครับ กินตัดขึ้นไปมาเขากินมาจับ เบี้ยตรงกลางนะครับ เม็ดเขาจะกิน ไม่เป็นไรครับเรากินได้นะครับ กินม้าเข้ามาจับนะครับ ปากเราไม่พอเราก็เสริมม้าตัวล่างนะครับ ขึ้นไปทางด้านปีกขวานะครับ คุมเบี้ยตัวกลางไว้นะครับ เบี้ยตัวกลางนะครับ กินเข้าไปครับ แล้วเราก็จะดันขุนขึ้นไปนะครับ ผูก เบี้ยจุดอ่อนทั้งสองจุดนะครับ เบี้ยจุดอ่อน ที่อยู่ทางด้านปีกขวานะครับ ที่โคนผูกอยู่จังหวะนี้เราก็กินตัดเข้าไปเลยนะครับ คู่ต่อสู้ก็ชะงักโยกม้าขึ้นมากินแล้วก็โยกม้าออกไปทางด้านปีกซ้าย เพราะว่าเราคำนวณไว้แล้วนะครับ คู่ต่อสู้ก็พยายามนะครับที่จะให้เรากินออกไปนะครับกินไม่ดีนะครับเพราะเรากินก็การเป็นการที่ทำให้เราเน่ะเปิดหน้าบ้านตัวเองนะครับ คู่ต่อสู้ก็เริ่มเปิดคลองเรือนะครับ เปิดเรือ2ตัวเลยครับพยายามทำให้โล่งๆนะครับ ถ้าทางจะมาตีทางด้านปีกขวานะครับของไก่เก้าฟ้านะครับ จังหวะนี้สีขาวจะเดินอะไรเอ่ยนะครับเราขึ้นขุนไปผูกเบี้ยแล้วเรียบร้อยนะครับ นานๆได้เจอทีนะครับผู้เล่นที่มีเรตติ้งสูงๆนะครับเกือบ 1,800 นะครับ เดินเรือนะครับ เดินเรือมาต่อในตำแหน่งนี้ กินชวบเข้าไปนะครับกินชวบเข้าไปเลยนะครับ จังหวะนี้ก็กินตัดเม็ดเข้าไปอีกนะครับก็เอาม้ากินนะครับเพราะเราจะกิน 2-1 นะครับกินจับโคนเข้าไป โดนจับโคน เราได้ 2-1 ก็จริงนะครับแต่ว่า เราโดนโจมตีก่อนครับก็ คงต้องใช้เรือไปผูกเรือไปผูกเอาม้ามาผูกก่อนดีกว่า เพราะว่าใช้เรือไปผูกเราจะโดนม้าไล่นะครับเราไม่สามารถเปิดขุนได้นะครับ คู่ต่อสู้มาอีกตัวนะครับโอ้โหกองทัพม้า2กองพันนะครับ ได้เปรียบตัวหมากก็จริงนะครับแต่ว่าตอนนี้ไก่เก้าฟ้าเป็นหมากเตี้ยนะครับ โดนโจมตีนะครับก็ไม่เป็นไรพยายามจะโจมตีเขาบ้างนะครับ เอาเรือไปรุก1ดอกนะครับ ถอยกลับมากดม้าไว้ก่อน คู่ต่อสู้ต่อม้านะครับ ต่อม้าต่อมาถ้ากินปั๊บเขาก็จะเอาเรือกินลุกเราก่อนเนาะ เราก่อนเราติดเรือเขาก็กินโคนด้านซ้ายอีกนะครับ ไม่ได้นะครับถอยขุนมาผูกนะครับ ถอยขุนมาผูก ดีที่สุดแล้วนะครับตอนนี้ก็พยายามประคองนะครับ คิดถึงประคองที่อยู่สุพรรณนะครับ คิดถึงราวัณที่เมืองยะลานะครับ ก็ขำๆนะครับขำๆครับโปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ จังหวะนี้ก็ต้องประคองไว้ก่อนนะครับเพราะว่า เราโดนโจมตีนะครับ กองทัพเรือ1กองพันครับก็มีกองทัพม้าอีก2กองพันครับโอ้โห ยืนสูงเหลือเกินนะครับ ไก่เก้าฟ้าช่วงเด็กๆก็ไม่ค่อยได้กินนมนะครับเป็นหมากเตี้ยนะครับ หุ่นจึงเตี้ยลงครับจังหวะนี้ บังคับกิน2ก็คงต้องให้กินครับ เราเดินเม็ดไป เขาก็กินเม็ดฉีกโคนเราก็ขาดโคนไม่ขาดนะครับ เดินเม็ดไปผูก จังหวะนี้โดนไล่เรือ ก็ต้องหนีเรือก่อนครับมาจับเบี้ยไว้เราก็ยอมเสีย2นะครับ มากิน2มากิน2หรือขุนโคนด้านซ้ายขาด เราก็เดินโคนไปเลย ขึ้นไปนะครับ ก็ประคองไว้ก่อนนะครับ อ่ะคู่ต่อสู้เลือกที่กินคืนนะครับ กินคืนกินคืนตอนนี้ก็มานับตัวหมากครับหนีโคนก่อนครับหนีโคนก่อน มานับตัวหมากเราก็เป็น เม็ดนะครับเม็ดสู้กับเบี้ยก็ยังเล่นกันได้อยู่นะครับ แต่เบี้ยทางด้านปีกขวาเนี่ยของสีขาวเนี่ย ปีกขวาของสีขาวนะครับปีกซ้ายของเรานะครับ เราได้1ตัวแน่ๆนะครับ แต่ตอนนี้ไก่เก้าฟ้าจะตายหรือเปล่านะครับยังไม่ตายนะครับถ้ายังไม่มีตัวอื่นเข้ามาเสริมนะครับ ยังไม่มีตัวอื่นเข้ามาเสริมก็ม้ากับเรือ2ตัวนี้ยังไม่ตายนะครับถ้าอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นสีขาวเดินครับก็พยายามเค้นแต้มนะครับคู่ต่อสู้ท่านนี้ก็เป็นผู้เล่นที่เดินดีมากนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็ 1,600 กว่าๆนะครับ เมื่อกี้ก็กดให้ดูนะครับ 1,600 กว่าๆนะครับ ก็ ไล่เรตติ้งมานะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นที่เปิดแอปก็จะได้คะแนนอยู่ที่ 1,200 นะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เคยทำแต้มสูงสุดอยู่ที่ 2,000 กว่าๆนะครับ พอแต้ม 2,000 กว่าก็จะจับคู่ได้ยากเลยนะครับจังหวะนี้กินเบี้ยไปก่อนนะครับ ดังนั้นถ้าเราทำคลิปน่ะก็ต้อง โหลดนะครับโหลดแต้มของเราเนี่ย ลงมาเรื่อยๆนะครับ ลงมาเรื่อยๆเพื่อให้ มีคู่แข่งนะครับที่เล่นกับเราได้เยอะจังหวะนี้ตำแหน่งนี้มาได้ยังไงโคนมาได้มาไม่ได้นะครับ กินตัดเข้าไปเลยนะครับโอ้โหคนมาอีกตัวหนึ่งก็เอวังด้วยประการฉนี้นะครับไล่ม้าไปหนึ่งทีนะครับโดนลุกไปหนึ่งดอกนะครับ ใจจริงนะครับอยากจะติดม้านะครับติดม้าก็ทำอะไรไม่ได้ครับม้าก็จะถอยไปจับกินเบี้ยนะครับ ทีนี้ก็เราก็จะอยู่กับม้านะครับม้าขาวเบี้ยขาว แล้วก็เรือนะครับขุนก็จะลงมาไม่ดีนะครับดังนั้น ไปทางด้านปีกซ้ายน่าจะดีกว่านะครับอย่างน้อยเราก็อยู่กับพวกนะครับ ขึ้นไปตรงๆครับฉีกไปทางด้านปีกซ้ายนะครับอยากกินกินไปไม่เคยงองอนะครับ เราก็ได้เบี้ยคืนเหมือนกันนะครับ ผู้เล่นท่านนี้ท่านรู้จักผมนะครับก็เลยทักทายกันนิดนึงนะครับผมก็เลยสวัสดีตอบไปนะครับ สวัสดีอาจารย์ไก่เก้าฟ้านะครับเป็น FC นะครับ FC จังหวะนี้ก็เอาเรือมาจับเบี้ยนะครับ จับเบี้ยไปก่อน คู่ต่อสู้ก็พยายามสุดๆนะครับที่จะไม่ให้เรากินนะครับจังหวะนี้ก็กินครับ นะครับโดนกินรุกก็หนีไปผูกโคนก่อนนะครับ เราก็มารวมพวกกันดูนะครับ ดูทรงหมากแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเสมอนะครับ แต่ก็ยังไม่แน่นะครับ จังหวะนี้เราจับม้า เดินเบี้ยขึ้นไปเลย จับกินม้าเขาก็ไม่ให้เรากินใกล้ๆเอาขุนมา เราก็จับม้านะจับม้าไว้ก่อน อย่างน้อยก็ให้เขาเดินม้านะครับ เดินม้าไปไหนก็ได้นะครับเดินไปก่อนนะครับ อ้าวคู่ต่อสู้ลืมหรือไงครับเนี่ย ลืมก็กินครับโอ้โหเกมพลิกเนี่ยมาขอเสมอนะครับขอเสมอ ไม่ได้นะครับผู้เล่นก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ รับฟังนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ